สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้หนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็มีเรื่องราวข่าวคราวที่จะมานำเสนอและก็รายงานบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราเหมือนเช่นทุกๆวันนะครับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันนี้นี่เองครับอันดับแรกก็จะพาไปดูกันที่ราคาน้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์นั่นเองครับวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าปรับตัวลดลงไปถึง หนึ่ง บาทนั่นเองจากเมื่อวานครับแล้วเราก็ไปดูยางพาราชนิดอื่นๆกันบ้างนะครับมาดูที่ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางก็จะอยู่ที่ สี่สิบเก้าบาทห้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมวันนี้ก็ยังปรับลดลงไปเล็กน้อยที่ สิบหก สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับ ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคากลางก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสองสตางค์ต่อกิโลกรัมวันนี้ก็ปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันครับไปที่ลดลงหกสิบสี่บาทเอ้ยหกสิบสี่สตางค์วันนี้ก็คือจากเมื่อวานนั่นเองที่ลดลงนะครับและสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็คือยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะได้ขายในราคากลางที่ตรงนี้ก็คือ สี่สิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัมนะครับสำหรับวันนี้ยางก้อนถ้วยชนิดเดียวเท่านั้นที่ยังไม่ปรับลดลงนั่นเองเพราะว่ายังทรงตัวนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไปรับชมตารางการซื้อขายราคายางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับ